นี่คือฮีโร่ที่คุณควรจะรีบเล่น ก่อนที่มันจะถูก nerf อะนะ
ถูกเย็ดตูด
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เพิ่งกลับมาจากรอดอเลย โอ้แม่งเฮียกาญจนบุรีแดดโคตรร้อน ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ อาร์ วี ได้มีการปรับสมดุลฮีโร่ใหม่ ซึ่งตัวที่น่าสนใจที่สุดผมว่าคงหนีไม่พ้น Toro ที่ได้มีการ remake skill ของ ultimate ใหม่นะครับ และนอกจาก ulti ที่มีการรีเมคใหม่ให้มันสามารถกระโดดได้ สาม ทีแล้วก็เคลื่อนที่ได้นะครับ Toro ยังได้รับการปรับ skill สองใหม่นะครับ เวลาเราใช้ skill หนึ่งเนี่ย เออเห็น skill หนึ่งบ้างที่ผมอัพมา เวลาเราใช้เสร็จอะแล้วเรากด skill สองอะ skill หนึ่งจะรี cooldown ทันทีนะครับทำให้ Toro มี mobility ในการเคลื่อนที่ตัวเองมากขึ้น ข้อดีของการที่ mobility เราเยอะคืออะไรครับ mobility เราเยอะหมายความว่าเราจะไม่โดนลุมกระทืบครับไม่โดนลุมส้นตีนง่ายขึ้นเพราะว่าเราสามารถเข้าแล้วก็ออกได้นะครับ ตอนนี้กดมาเป็น roam นะเจอเป็นเอ่อเซฟิล่าเลนกลางนะครับ ฝั่งเรามีตาตายาแล้วก็เอ่อดาร์ฟเหมือนจะเหมือนจะดีนะดาร์ฟเหมือนจะดี แล้วก็เช่นเคยครับ rank Diamond เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น อาร์ วี นะครับ
ฟิกเกอร์โยก
งานแล้วก็ภารกิจเยอะมากเลยเป็นพี่มปลายแล้วนาตาย่าเราก็เข้าไปเอาเซฟิล่าได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ first blood นะโอ้เลนบนก็กำลังสวยเลยครับ เปิดได้เหมือนกันนะ ผมก็จะเอ่อฟาร์มนกก่อนแล้วเดี๋ยวลงไปช่วยไฮยาเตะนะครับไฮยาเตะรีพอดีนะ จริงๆ patch นี้มันมีฮีโร่ที่ได้รับการ buff มาหลายตัวนะครับ ตามรูปที่ขึ้นโชว์ให้ดูนะ จาก Official ของเพจ อาร์ วี ผมก็จะมาทยอยเล่นให้ครบทุกตัวนะครับ แต่ว่าเริ่ม Toro ก่อนเลยว่าเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดในบรรดาตัวทั้งหมดที่ได้รับการปรับมา แล้วก็กูเห็นว่าเหมือนมีใครกำลังเวทป่าอยู่เรียบร้อยแบทแมนขอโทษว่ะเพื่อน แต่ว่ามันเป็นความผิดของกูหรือเปล่า ไม่อย่าโทษตัวเองเยอะนะครับ เมื่อกี้เราช่วยล่างอยู่นะ ถ้าเกิดเราไม่ไปช่วยล่างเราก็จะโดนล่างด่า ถ้าเกิดเราไม่ช่วยป่า เราก็จะโดนป่าด่านะครับ ชีวิต roam นะครับ ปิดหูปิดตามั่งเล่นเอาเท่าที่ตัวเองเอ่อเล่นไหวก็พอนะครับ แต่ว่าเล่นเล่นเล่นไหวก็คือแบบว่าดูดู map บ้างนะเนี่ยล็อกซี่ตัดตัวเล็กไปอีกเฮียเอ้ยแม่งฮายาก็ตายนะครับเลนล่างทิ้งล่างปุ๊บล่างตาย ทิ้งป่าปุ๊บป่ากูตายเฮ้ย
ถูกเย็ดตูด
ได้เซฟิล่าอยู่นะครับ สวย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 เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่ได้ขึ้น set item ให้ดูเลย ผมก็จะใช้เป็นประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บนึงขอบวกก่อน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ ผมว่าได้บวกแน่นอน แล้วก็ Toro นะครับ เวลาต่อย passive เหมือนจะเปลี่ยนนะ ต่อยครั้งที่สามเหมือนจะต่อยแรงขึ้นนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์เลือด เดี๋ยวใช้ ulti ให้ดูนี่ครับ โดดหนึ่งโดดสองโดดสามแล้วก็ยอนจะลอยอย่างนี้ครับ โดดเหมือนมาหลอดเลยนะ แบทแมนช่วยเอาอยู่ครับจังหวะนี้ ผมว่าแบทแมนได้นะ เฮเลนเขา ulti อยู่ครับเอ้ยแบทแมนเพื่อนถอยเพื่อน แบทเพื่อน โอ้ยผมว่าแบทเราเอาสุดไปหน่อย ก็ set item ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใช้ตามเดิมนะ ไม่ได้จัดแต่งอะไรเพิ่มก็มันเป็นแท้งอยู่แล้วเอ้ยเนี่ยทุกคน skill สองใช้ปุ๊บ skill หนึ่งรี cooldown เป็นอย่างนี้นะครับ เชี่ยแม่งเซฟิล่ามาทุกคนถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่มี skill ไม่มี skill เซฟิล่ากด ulti แล้วนะครับโอ้โหหายาเพื่อนพอแล้วหายาเอ้ยเฮียหายาอะไรอ่ะเฮ้ยกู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 ตาฝาดแล้วกูเห็นหายาเห็นหายาปาดาวกระจายกลับหลังแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับกดท่าสองครับเอ็กซิวใส่เอมิลี่ตายสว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 ยบาบูบาบูจะกัดกูบาบูจะกัดกู ulti จะ cooldown แล้วนะครับ ulti จะ cooldown แล้ว ทีเดียวผมจะตายครับทุกคนผมรอจังหวะอยู่ จังหวะนี้ผมจะสวนนี่ครับโดดสองทีโดดสามทีแล้วก็โดด ปึ้ม
ถูกเย็ดตูด
skill สองนะครับโอ้โหโตโร่ อย่างโกงโกงไปหรือเปล่ารีบเล่นนะครับก่อนโดน nerf บ้าไปแล้วฮีโร่ตัวนี้ fight เมื่อกี้เราก็รอดตัวกันมาได้นะครับแล้วเหมือนยอนเอ้ยทำไมยืนอย่างนี้เนี่ยเฮียแรงไดมอนด์ ไดมอนด์ทำไมมึงยืนกันอย่างนี้อย่างนี้โดนหนมนะหนึ่งสอง บึ้มระยะช่วยฉีดหน่อยอู้เรียบร้อยครับยอนขี้แตก หรือเหมือนเลนล่างครับจะมีคนมีปัญหากับฮายาแล้วนะไอ้คู่เนี่ยผมโคตรเกลียดเลยแม่งฮิวแล้วฮิวอีกคือมึงจะฮิวเฮียอะไรนักหนาวะระยะเราออกตัดเลือดปะ ปึ๊บเฮ้ยกด ulti กด slow ไปครับ ไปเป็นตา slow เอ้ยฮายาตายแล้วฮายาทำอะไรอะเพื่อนมึงเล่นสุดจังอะถอยก่อนนะครับทุกคนซิฟิล่ามันเอาเรื่องนะ แรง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 ผมว่า ผมต้องออกกันเวท ชิ้นแรกๆเลยไหมเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนรอจังหวะมันเข้ามานะครับให้นาตาย่าล่อให้เรานะครับจังหวะนี้มึงโดน กูมี ulti กูมี ulti เข้าเข้าเพื่อนเข้านี่ครับ skill สองปุ๊บหนึ่ง cooldown หนึ่ง cooldown โดดต่อหนึ่งสองสาม
ถูกเย็ดตูด
โป้งเรียบร้อยครับซิฟิล่าหายไปจากสารระบบ เอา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 ยอนกลับมาแล้วยอนกลับมาแล้วเอาปะล่ะมึงจะเอาไหมยอนมึงจะเอาไหมยอน จะเอาไหมล่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยถอยถอยเพื่อนเพื่อนถอยถอยถอย รอนะครับรอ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  เดี๋ยวจังหวะนี้มันโดนรอรอรอหนึ่งหมู cooldown ก่อน เอาครับเอาครับเอาเอาเอายอนหนึ่งปุ๊บ หนึ่ง cooldown execute เรียบร้อย
ถูกเย็ดตูด
ตอนนี้เลนบนมีปัญหานะครับเวเลสกำลังโดนกระทืบ สองหนึ่ง นะครับเวเลสเหมือนจะไม่ไหวหรือเปล่ากด execute มาเอ้ยเวเลส flicker โยกโอ้โหโดนทั้งคู่ทั้งล็อกซี่ทั้งเวเลสนะครับโอ้โห สติสตังอยู่ไหนกันหมดตอนนี้วัดกับเอมิลี่นะครับเอมิลี่ก็ไม่ได้เตะแรงเท่าไหร่นะครับเฮ้ยเอ้ยเชียเชียเชียเริ่มรู้สึกว่ามันแรงแล้วนะครับอุ้ยคีพันเจ็ดคีพันเจ็ดคีพันเจ็ดเอ้ยพี่พี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษครับพี่เฮ้ยพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นเอ้ยผมว่าผมสวนได้เดี๋ยวรอ skill ก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูเอมิลี่ ถ้าเกิดถ้าเกิดผมตายให้เรียกหมาเลยเนี่ยครับ passive โตโร่นะครับ stack ลงนี่ไงเรียบร้อย stack ที่มันลดลงตอนเลือดเราน้อยนะเห็นไหมมันจะรีเลือดให้กับเราใช่ไหม ผมเข้าใจถูกปะเออแล้วก็ตอน stack แดงขึ้นเราจะตีเร็วตีแรงขึ้น นี่ธรรมดาที่ไหน buff มาตัวแม่งโคตรโหด ไม่เรียกปรับสมดุลแต่มันเรียก buff แล้วอย่างเงี้ย มีคนไม่หลับจำเวทไปแล้วนะครับเซฟิร่าระวังจะโดนเดี๋ยวผมไล่เลยนะกด slow ใส่เขาจะเดิน slow ละ เซฟิร่าจะกด ulti รีไง ตันครับนาตายา slow ให้อยู่กด execute ใส่บึ้มเรียบร้อย
ถูกเย็ดตูด
ถอยก่อนนะครับถอยก่อนนะถอยก่อน เอ้ยเอ้ยนาตายาเพื่อนมึงก็จะเดินใส่อย่างเดียวเลยแป๊บนึง skill cooldown อยู่งัดยอนนะครับกดสองใส่งัดอีกทีนึง execute เอ้ยแบทแมนได้ไปกด execute ช้าไปวิ่งไปเล่นล็อกซี่ต่อข้างบนเลยนะครับจะดันป้อมแล้วนะอย่าอย่าให้มันทำอย่างนี้นะครับป้อมสำคัญนะครับอย่าเสียป้อมเด็ดขาดโตโร่แปด kill แล้วนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียนี้อะไรวะ แป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยเอ้ยอันนี้คืออะไรผมลองดูกัน ทำอะไรได้วะ อ๋อโดดได้ใช่ปะเหมือนเห็นอยู่ในอัปเดตนี่ไงโตโร่โดดมาจากฟ้า งัดล็อกซี่ไปทีนึงงัดไม่โดนครับอีกทีนึงอีกทีนึงแบทแมนเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียแบทแมนแบทแมนเกือบเหยียบไฟตายนะครับ โอ้รองเท้าไม่ใส่ลุยไฟซะงั้น เคลียร์คลิปไปก่อนนะครับเกือบไปแล้วอ๋อผมเข้าใจแล้วเออแล้วมันมีแล้วมันมีถึงตอนไหนอะไอ้จรวดอันเนี้ย ไม่ได้อ่าน patch นานนะครับไม่รู้ว่า ไม่ใช่ไม่อ่านแผนนานเด อ่านมาแค่ตัว buff ไอ้เหี้ยกูไม่ได้อ่านว่ามันมีจรวดเข้ามาหรือว่ามันเข้ามาตั้งแต่แพทที่แล้วแล้วอ้าวยอนกูบอกนะว่าอย่าให้มีครั้งที่สามหนึ่งสองสาม คือทุบไปครับงัด ulti งัดทีนึงไม่ไหวนะครับ เสียเวลาเขามาช่วยนะต้องออก เสียเวลานี่มันก็ยังไม่เลิกนะเฮ้ยมัน flick เหรอไม่ตาผมฟาดแบทแมนเพื่อนเอาดีแบทแมนเอาดี แบทแมนเอาดีๆแบทแมนแบทแมนไม่โดดไม่เอาอะไรแล้วเฮ้ยแต่ผมเหมือนเห็นแวบๆแบทแมนมันออกของป่าป่าวะ งัดครับทีนึง เวเลสเข้ามาช่วยงัดสองจังหวะนี้เวเลสหมุนอีกทีนึง เอส คิว หนึ่งเรียบร้อยแตกหนึ่งครับแตกสองโดนเวเลสช่วยไว้
ถูกเย็บตูด
สวยเวเลสเพื่อนออกมาเพื่อน เวเลส เวเลสเพื่อน
อะไร ไอ้สลัน มึงเล่นอะไร
พ่อมึงอะทำอะไรอะเวเลสไม่เห็นไม่เห็น skill ยอนหรือไงวะล็อกซี่เดินไล่ผมอยู่นะครับ งั้นล็อกนัดล็อกซี่ไปล็อกซี่จับแล้วล็อกซี่จับแล้วไม่เจ็บหรอกตัวโล่มันถึกตัวใส่ไม่โดน ตรงนั้นมีเอมิลี่นะออกก่อนออกก่อนเคลียร์กลางก่อนทุกคน เออเฮ้ยเฮียแบทแมนกูไม่ออกของป่าเฮียเลยเนี่ย ตายแล้วเฮียของป่าก็ไม่ออกกูจะใช้ชีวิตต่อยังไงเนี่ยพระเจ้า โอ้ยเหนื่อยว่ะทุกคนทุกคนว่าตอนนี้ผมจะแพ้ไหมครับแต่ถึงจะแพ้ชนะผมก็ลงคลิปอยู่ดีนะครับ ถือว่าได้มาเล่นแล้วก็โอเคเล่นไปลงไป ข้างล่างผมเห็นเหมือนกำลังบวกกับเอมิลี่อยู่นะ น่าจะไหวนะเอมิลี่ตัวเดียวเพื่อนเรามีสองตัวไม่น่าจะยากนะครับอุ้ยเชี่ยแม่งเตะนาตายากูตายเลยแรงอะไรขนาดนั้นน่ะแต่ฮายาน่าจะได้อยู่นะครับเวเลสมาช่วยเรียบร้อยแล้วผมเดินกลับไปเอากลางก่อนแป๊บนึงกลางจะดันมานะ กลางแตกนี่เท่ากับ แย่นะทุกคนนักซิฟิล่า หนึ่งหนึ่งที โดดเลยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวตีก่อนตีก่อนเกมมันหมดแล้วโดดครับโดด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 ไอ้เชี่ยแต่มันมีเฮเลนฮิวให้เหรอทุกคน ผมใส่ skill ไปเหมือนไม่มีผลกับมันอะแล้วดูมันต่อดิ ดูมันต่อดิตัวเวทแม่งเอาผมครึ่งหลอดอะมันเกินไปปะวะทีมเกินไปหรือเปล่า โอ้โห เนี่ยต้องขึ้นกันเวทชิ้นสองอะตัวอย่างน่าเกลียดอะตัวเวทสองตัวจะบ้า ล็อกซี่จะเล่นนาตายาแล้วนะครับจับสามจับไม่โดนนะครับโอ้แบบที่ผมเล่นไปคลิปที่แล้วนะครับจับสามแช่แต่ตอนนี้จับไม่โดนจะเป็นเป้าเองหรือเปล่าล็อกซี่ล็อกซี่ล็อกซี่เล่นอยู่ตรงนี้ล็อกซี่โดน execute ไปแล้วนะครับล็อกซี่ไม่รอด โอ้อย่ามาแยมอย่ามาแยมพี่มากันสามคนนะครับ เก่งแค่ไหนก็แพ้เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเวเลส skill ไม่โดนเลยไอ้เหี้ยสอง skill จนเอมิลี่โดน dark ฆ่าตายด้วยตัวเอง กูดูอะไรอยู่อ่ะเฮ้ยแต่ยังได้ dark มานะครับดีอยู่นะ แบทแมนก็ฟาร์มนะครับ แต่ของฟาร์มไม่ออกสุดยอดจริงๆเลยแบทแมนกู นะครับ ยอน มันเริ่มเกิดอะไรเฮ้ยเอ้ยของกูยังไม่ค่อยมีขนาดคาเยอะเนี่ยแล้วนาตายาไปเล่นอะไรมันนะโดนตะยอนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ็กคิวใส่ได้ยอนนะครับโอ้เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับนาตายารีบบวกไปหน่อยเพื่อนถอยออกมาก่อน
ถูกเย็บตูด
โอ้เวเลสมาช่วยนะครับเอายังไงดีเราเอายังไงดีแป๊บนึงนะ
A few moments later.
ก็หลังจากที่ทุกคนเห็นนะครับเกิดเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยคือตอนนั้นพ่อเรียกไปช่วยงานนะครับผมก็เลยต้องปล่อยจอไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาใหม่ครับเดี๋ยวเร่งคลิปให้นะครับหนึ่งสองสามดีดนิ้วแปะ กลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้หายไปสักแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าเกมเน่าแล้วนะครับ ทีมเราก็ไม่ไหวเวเลสก็ตาย เฮ้ย กูจะแพ้เหรอวะเล่นรีวิว Toro ครั้งนี้ เอาดีๆ คน เอาดีๆ ผมจะแพ้เหรอ แพ้อะไรเฮียแบทแมน แบทแมนงึงงงักงักป่าก็ไม่ออก แล้วเลนกลางบวกอะไรกันนะเพื่อน ไม่ไหวแล้วเราบวกทำไม โอ้โหแล้วตายสอง ตายสองนี้กันบ้านไงครับโอ้ยทุกคนบอกว่าผมรับได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคลิปเข้าป้อมนะครับ รอคลิปเข้าป้อมดูดูจังหวะนี้นะครับ เปิดตา slow ใส่ครับ โดดทุบยอนหนึ่งสองสามยอนโดน slow ครับ เฮเลนโอ้โหแรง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  มันแรงหรือ Toro มันบางนะแบทแมนงึงงงักงักครับ ไม่เอาสักตัวไม่เอาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ creep เข้าป้อมครับ creep เข้าป้อมครับ เพื่อน เพื่อนอยู่ไหนครับ เพื่อน creep เข้าป้อมครับ เพื่อนรีเลือดหรือยังครับ มีกันสามตัวกันได้อยู่แล้วครับ เพื่อนครับ เพื่อนมึงเดินออกไปไหน แล้ววนไปอ้อมเฮียอะไรตรงนั้นน่ะเพื่อน โอ้ อะไรเนี่ยทีม ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้สำหรับการรีวิวการปรับสมดุลใหม่ของ Toro เอ่อผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆว่าคือ ulti มันดีขึ้นนะครับ สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยการใช้ skill หนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้กดให้ดูนะ เพราะผมเพิ่งมารู้ตอนหลัง แล้วก็ skill สองนะครับ ใช้ปุ๊บ skill หนึ่งจะลด cooldown ได้ passive เปลี่ยนใหม่ มีการรีเลือดแล้วก็ตีเร็วขึ้นตีแรงขึ้นนะครับ เกมนี้ก็เนี่ยมันขึ้นให้กู เอ เอฟ เค แทนที่กูจะได้ M แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราเป็นคนดีนะครับ เราต้อง report นะครับ ใครเล่นไม่ดีก็ต้อง report นะครับ ต้องให้สังคมเกมได้เจอคนดีๆต่อไปนะครับ ไปไกลๆส้นตีนซะไอสัตว์หวานเย็นชานม report ครับ เอาไปเท่าไหร่ ให้กูเท่าไหร่สี่คะแนน โอเคก็ยังดี report ได้สี่คะแนนนะครับ เวเลสมึงอีกคนไหมเอาอีกคนไหม เออไม่ให้ความร่วมมือ อ่ะโอเค ก็คงจะมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นตัว buff ตัวไหนต่อไป หรือว่าจะเป็นอ่าการเล่นอะไรก็รอติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิป Roblox ด้วยเหี้ยอุตส่าห์ตั้งใจทำ Roblox ไปเจอกันครับ สวัสดีครับ